ผมสอนวงจรให้ทุกคนไปทำได้ในการลดค่าไฟในตอนกลางวันแล้วกันนะ อุปกรณ์ที่ทำได้คือ Air Inverter เท่านั้น
แอร์อินเวอร์เตอร์เท่านั้น
Air Inverter เท่านั้นนะครับ เริ่มต้นเลยก็คือ แอร์มันก็จะมีคอยล์ร้อนนะครับ แอร์มีคอยล์ร้อน คอยล์เย็นก็เป็นหน้าตาอย่างนี้ พื้นฐานเราก็คือจะเดินในเนี่ย L N ตัวเนี้ย
ครับ
มาจ่ายเข้าคอยล์เย็น แล้วคอยล์เย็นก็จะถูกจ้ำวิ่งไปหาคอยล์ร้อนนี้
ไฟครับสายไฟครับ L
คราวนี้มันไฟบ้านมันเป็นไฟ AC
220 โวลต์
220 โวลต์ตัวนี้
ครับ
คราวนี้ไอ้ที่มันกินหนักๆในตัวเนี้ยกิน 90% ไอ้ตัวเนี้ยกิน 10% ไอ้ตัวเนี้ยที่อยู่ข้างในเนี่ยมันกิน
เนี่ย
10% มันมีแค่พัดลมตัวเดียว
อ๋อที่พัดลมเป่ามาร้อนๆอ่ะนะ
ใช่แต่ตัวเนี้ยมันมีคอมเพรสเซอร์ ดังนั้นแอร์ตรงนี้ที่จะทำได้เนี่ยต้องเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ
อ๋อ
คราวนี้หลักการคือในสายไฟที่มันวิ่งเข้าไปเนี่ย ที่มันไปจ้ำเข้ากับข้างในเนี่ยมันจะมีบอร์ดอยู่ครับ
บอร์ด
มันจะมีบอร์ดแบบนี้
ครับ
บอร์ดแบบนี้ อันนี้เป็นไฟ LN L N อย่างนี้
สายไฟ N neutral นะครับสายดิน
มันก็ผ่านวงจรของมันนี่แหละ
ครับ
เต็มไปหมดเลย สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องไปหาครับไดโอด bridge สี่ขา
สี่ขา
ส่วนใหญ่จะเป็นสี่ขาอยู่ข้างในจะเป็นสี่ขาไปหาไดโอด
อ้าว
bridge ตัวนี้ให้เจอ
ครับ
อยู่ในบอร์ดตรงไหนก็ได้
ครับ
AC สองตัวแล้วก็จะมีบวกมีลบอย่างนี้ใช่ไหม
ครับใช่ทะแยงกันอยู่อย่างนี้นะครับ
คือจะเป็นแบบนี้แหละ
ครับ
อันนี้เราไปหาตัวเนี้ยให้เจอก่อน
มันจะอยู่ในแผงวงจรนี่แหละ
มันอยู่ในแผงวงจรนี่แหละไปหาตัวนี้ให้เจอ ตอนนี้มันเราเนี่ยเอาแผงเนี่ยผม9แผงต่ออนุกรมกัน เราต่ออนุกรมกันนี่คือแรงดัน
ประมาณ 360 โวลต์
ของมันนี่ก็อยู่ประมาณเท่าไหร่ประมาณนะใช้งานจริงก็ประมาณ380
380 โวลต์นะครับตีโวลต์ลอยประมาณนี้นะครับ
380 โวลต์ ตีประมาณนะ380โวลต์พอเสร็จแล้วเนี่ยผมขอตีลังกากลับนะครับจะ
ปึ๊บ
จ้ำจากตัวนี้วิ่งขึ้นมา จ้ำจากขาออกของตัวเนี้ยวิ่งคือวิ่งขึ้นมา
มันไฮโวลต์นั่นเนี่ย
ไฮโวลต์แล้วนะ
อ้าว
อันนี้คืออันตรายแล้วนะ
ต้องระวังใช่ไหมเนี่ย
ระวังอยู่เหมือนกัน
อย่าจับบวกลบพร้อมกันนะ
ผมแนะนำว่าใช้9แผงกำลังสวย
9แผงกำลังสวยไม่ต้อง10แผง
9 แผงนะ9แผง9แผงกำลังสวยถ้า4
โพลี300 วัตต์ขึ้นไป
72เซลล์ขึ้นไป
72 เซลล์นะมัน
ผมใช้คำว่า72เซลล์ขึ้นไป
มี half cell ใช่ไหม
แต่มันมี half cell
เอาว่า70เซลล์ใหญ่แล้วกัน
เซลล์ใหญ่มันเป็นอย่างนี้
ของเซลล์ใหญ่
ไอเซลล์เล็กที่เขาเรียก half cell เนี่ยมันแบ่งอย่างนี้
อ่า
แบ่งแบบนี้เป็น2เซลล์ อย่างนี้ใช่ไหมอย่างละครึ่งไง
อ่า อ่า
แบ่งกันครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเอามาต่อกัน ผมแนะนำว่า full cell
ใช้เซลล์ใหญ่ full cell
เซลล์ใหญ่ full cell แล้วกัน
จะได้ไม่มีปัญหาตรงจุดรอยต่อนี่นะ
หลักการคือทำยังไงก็คือเอาแผงเนี่ย
ปึ๊บเข้าไปแล้วครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9แผงแล้วเนี่ย
บวกลบนะครับ
มาผ่านไดโอด bridge ตัวหนึ่งครับ
บวกลบให้ถูกนะ
ผ่านไดโอด bridge นะผานตัวหนึ่งไอมันก็มี
ครั่บ
AC ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็เป็น AC ใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ใช่ผ่านตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ผ่านตัวนี้
แยกต่างหากนะ
ผ่านตัวนอกก่อนตัวหนึ่ง
ผ่านตัวนอกก่อนนะครับ
ผ่านตัวนอกก่อนตัวหนึ่งแล้วก็เอาบวกหรือลบเนี่ยมาเข้าที่
ครับ
AC ตรงนี้
ครับเข้า AC
แล้วอันนี้ชุดออกมันก็จะมีบวกกับลบ ใช่ไหมแล้วก็เราจ้ำจากลบตัวเนี้ยไปเข้าที่บอร์ด แล้วก็จากบวกตัวเนี้ยไปเข้าที่บอร์ด
อ๋อ
กลายเป็นว่า
อ๋อ
มันคือ grid กู
ติดกลัว
คือ grid กูการผสมไฟ
อ๋อไปดู
การผสม
อันนี้โอเคคือบวกนี่ก็คือเข้าไป AC เลยบวกกับลบเข้า AC หมดเลย
ครับบวกกับลบเนี่ยเข้า AC ทั้งคู่
ไม่ต้องสนใจว่าสายไหนไม่สายไหน
ครับผมแล้วก็เอาบวกที่ออกจากไดโอด bridge เนี่ยกับลบที่ออกไดโอด bridge เนี่ยจ้ำขาลบขาบวก
เบบ
ออกไป
มันทนแรงดันขนาดนั้นเหรอ
แค่นี้ครับค่าไฟคุณหายไปเลย
อะ
90%
ดันนี่มัน380โวลต์ได้อุ่นกี่โวลต์เนี่ยทนได้เท่าไหร่
ไดโอด bridge
1,000 โวลต์เหรอ
ก็1,000 โวลต์อยู่แล้ว 1,000 โวลต์ 1,000 โวลต์พื้นฐานมันก็ประมาณ
1,000 โวลต์อ๋อ
1,000 โวลต์500 โวลต์อยู่แล้วมันก็รับได้อยู่แล้ว
ไม่ต้องกลัวว่าพัน
สบายใจตรงนี้ได้เลยนะ
ครับ
แล้วเราก็เข้าไปตรงนี้เลยหลักการมันคือยังไง
อ่า อ่า
หลักการมันคือเจ้าบอร์ดตัวเนี้ยมันรับไฟจากไฟบ้านเราเนี่ยไฟบ้านเราเนี่ยมาเข้าชุด rectify ตัวนี้นะ
อ่า
เราเป็นไฟ DC ใช่ไหม
ครับ
ที่จะไปเลี้ยงตัวคอมเพรสเซอร์ตัวนี้
อืม
ตัวคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ที่อยู่ข้างในเนี้ย
ครับ
มันก็จะรับไฟตรงเนี้ยไฟมันจะมี3เส้นเป็นพันเลทใช่ไหมมันจะผ่านวงจรอะไรก็ช่างมันเถอะแต่ตรงนี้เริ่มต้นเนี่ยเป็นไฟ
ครับ
DC
อืม
คราวนี้ด้วยความที่ว่าไฟบ้านเนี่ยพอ rectify ออกมาแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ320โวลต์ เขาว่ากันนะ แต่พอ
ไฟบ้านเข้าไปออกมาเป็น320โวลต์เหรอ
แต่ก็ผ่านวงจรตรงเนี้ยได้ 320โวลต์แต่พอมันลดลงเนี่ยมันใช้งานจริงๆมันอยู่ประมาณ300โวลต์แค่นั้นแหละ
อ๋อผ่านเนี่ย ครับ อ่า
315 310ตีผมให้ใน310โวลต์คราวนี้แรงดันเรามีเท่าไหร่
อืม 380
380 390ใช่ไหม
อ่า
380ใช่ไหมแรงดันตัวนี้เราก็สูงกว่า
ครับ
เป็น360เพราะว่าคิดกันง่ายๆ
อ่า
300 360พอสูงกว่าไหม
อ๋อสูงกว่า
พอสูงกว่าปั๊บไอ้มันก็จ่ายไฟจากตัวนี้ก่อนไง
อ๋อมันก็เลยไหลเข้าเอาจากโซลาร์เซลล์ใช่ครับ มันก็ดันเข้าไปเลย
คราวนี้ไอ้อย่างนี้เป็นไฟบ้านใช่ไหม
อ่า
พื้นฐานถ้าไม่มีไฟโซล่าเลยถ้าไม่มีไฟโซล่านะตรงนี้เลยนะ
อ่า
จากจุด2ตัวนี้มันจะมีแรงดัน320
อ๋อเนี่ย
คราวนี้พอมีไฟบ้านที่สูงกว่าใช่ไหม 360มันก็ไปดันตัวที่ออก
อ่า แล้วออก
กลายเป็นจ่ายไฟของโซลาร์เซลล์แทนแค่นี้แอร์ของคุณก็ลดไปเลย
อ๋อ
90% เนี่ย ในตอนกลางวันนะ
90% แต่ตอนกลางวัน
แล้วคุณลงทุนแค่10แผงไม่มีวงจรอะไรเลย
9 ถึง 10แผงไม่มีวงจรอะไรเลยมีแต่ไดโอด bridge
9เนี่ยมีวงจรไดโอด bridge แล้วหายตัวไดโอดตัวนี้ให้เจอ
หาให้เจอ
หายเจอคราวนี้ก็กลายเป็นว่าไอ้คอมเพรสเซอร์ตัวนี้
อ๋อ
90% เนี่ย 90% ถึง 80% เนี่ยมันใช้ไฟโซล่าครับในตอนกลางวัน
ครับ อ๋อ
ส่วนอีก 10% ถึง 20% เนี่ย ที่พัดลมตัวนั้นน่ะขึ้นอยู่ว่าคุณเปิดแรงเปิดเบานะผมบอกไม่ได้
อ่า แล้วทำไงฮะ
ก็ใช้ไฟบ้านไปตัวนี้
มันคือไม่ต้องยุ่งอะไรกับมัน
ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขา
เพราะว่าปกติมันก็ไปต่อกับมันอยู่แล้ว
ใช่
อ๋อ
มันก็ต่อของมันอยู่แล้วคราวนี้พอแดดหุบ
อ่า
ใช่ไหมแดดหุบเอ้ยกลัวว่าคอมไฟจะตกไม่เกี่ยวครับ
และแดดตก
ไฟบ้านมันจะมาช่วยเอง
ใช่ไฟบ้านไหล
ในวงจรบอร์ดเดิม
ไหลเข้าอัตโนมัติเลย
ไหลเข้าอัตโนมัติเลย
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
นี่คือเทคนิคที่มอบให้ในการใช้แอร์แล้ว
อ๋อ เทคนิคการประหยัดไฟ จากการใช้แอร์นะครับ
แล้วลงทุนโซล่าถูกที่สุดกับการใช้แอร์
อาตีสัก
อันเนี้ยคุ้มทุนสุด
3,000 3,000 3 9 27
เพราะมันลดค่าไฟไป 80% เต็มๆ 90% เต็มๆแผงแบบ 72 เซลล์300 วัตต์ขึ้นไปเนี่ย
โอ้
72 เซลล์นะ ต้องนับด้วยนะ 72 เซลล์นะ
อืม
เหตุผลเพราะว่าเซลล์หนึ่งเนี่ยมันมีแรงดันอยู่ในการคิดคำนวณกันเนี่ยเขาคิดแค่ 0.5 แต่ถ้าหากว่าเป็นแผงที่เราไปดูแค่วัตต์ว่า
อ่า
300 วัตต์มันมีอาจจะมีแค่ 60 เซลล์
อ่า
ดังนั้นแรงดันมันอยู่แค่ประมาณ 30 30 โวลต์ต่อแผง
อืม อืม
ดังนั้น 10 แผงเพิ่งได้ 300 โวลต์ไม่ชนะไฟบ้านครับทำไมต้องมีไดโอด bridge ตัวนี้
อืม
ถ้าเกิดคุณเปิดแอร์ตอนกลางคืน ไฟมันจะวิ่งย้อนเข้ามาหาเผาแผงครับ
อ๋อก็เลยกันกระแสย้อนกลับมา
กันไว้ก่อนแค่นั้นเอง
อ่า
save ไว้ก่อน มันจะไม่เสียหาย
save ไปก่อนครับโอเคครับครับ
ดูเรื่อง
ครับ